สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมช่างพี่โอ๊ต
ผมช่างแบงค์กับรายการบ่นเรื่องบ้าน
บนเรื่องบ้าน บนเรื่องบ้าน
บ่นเรื่องบ้าน
ไอ้แบงค์ก่อนที่เห็นไปใช้งานมาเป็นไงบ้างวะ
ก็ไปพูดพี่เขานั่นแหละพี่ก็ไม่มีไซต์งานใช่ไหมล่ะเขาไปดูไซต์งานไปอะไรกันอันเนี้ยก็ดูเดินดูงานดูอะไรกันไปผมได้ยินเสียงดังขึ้นมาเลย
อ่า อืม
มองไปทีเอ้ามันมีกองกระเบื้องอยู่เหมือนกองกระเบื้องที่เขาตัดอะแต่เสียงก็ยังดังอยู่ก็เดินไปดูพอโผล่ไปเอ้าเขาใช้ลูกหมูตัดกระเบื้อง
ครับ เออ ดังเพราะอะไรวะ อ๋อ
ฝุ่นนี่ฟุ้งเลยเดินเข้าใกล้ไม่ได้เลยฝุ่นมันกระจายใช่แล้วเศษกระเบื้องกระเด็นผมก็แบบพยายามเดินมาบอกว่าทำไมเสียงดังจังคือคุยกับพี่อาร์มไม่รู้เรื่องแล้วเดินดูอยู่พักนึงอยากเดินไปสะกิดเขาแหละไม่กล้ากลัวก็เขาถนัดอย่างเงี้ยแต่ผมอยากจะแนะนำเขาว่ามันผมมันมีเครื่องเครื่องนึงที่จะให้เขาใช้
ใช้ลูกหมูมาเถอะ อ๋อ ไม่กล้า ก็ใช้ลูกหมูอะนะเออ อ๋อเฮ้ยแต่พี่ก็ใช้น้ำกันนะเว้ยลูกหมูอะ
อะไรเงี้ย ลูกหมูจริงๆแล้วมันมันไม่เหมาะหรือเปล่าพี่ที่จะไปตัดกระเบื้องอย่างเงี้ยมันอันตรายหรือเปล่า
พี่แบงค์พี่โอ๊ต หัวหน้าบอกว่าให้คุยกันเรื่องนี้เลยวันนี้
เนี่ยมันเป็นประเด็น
เครื่องตัดกับลูกหมู แบบไหนดีกว่ากัน
มา
มา
ทีมงานครับ ขอลูกหมูหน่อยครับผม
ครับพี่โอ๊ตอันนี้พี่เอามาหรือเปล่า
ถูกต้องครับอ่าโอเค
อันนี้ของพี่เลย
ขอบคุณครับนี่แหละจบทุกงานคือตัวนี้เลย
นี่มันใบอะไรเนี่ยพี่
อ๋อลืมไปตัวนี้เป็นใบเกียร์ครับใบเกียร์
ไหนไหนใบตัดกระเบื้องอ่ะไหนไหนไหนพี่บอกพี่เอาใบนี้ไปตัดกระเบื้องเหรอ
ไม่ใช่ใบตัดอ่ะทีมงานครับขอใบตัดนะฮะ อ่าไม่ใช่ครับวันนี้ใบนี้ไม่ใช่แต่ทีมงานครับขอใบตัดกระเบื้องนะครับ
พี่โอ๊ตอันสีน้ำเงินหรือเปล่า
อ่าใช่แล้วครับ
อันนี้เลย
ดูสิอ่าถูกต้องครับนี่ไง
ใบตัดกระเบื้อง
กระเบื้อง เออ
แล้วเวลาพี่ใช้งานไปเนี่ยพี่ใช้งานไปเนี่ยผมอยากรู้ว่ามีอันตรายแบบสะบัดใส่พี่อะไรอย่างงี้บ้างไหม
โอ้ถ้าเกิดว่ามันสะบัดใส่พี่นะพี่หมดหลองนานแล้ว ยังไงอะ
แล้วเวลาพี่เปลี่ยนใบเนี่ยพี่จะเปลี่ยนยังไง
เออ เปลี่ยนใบเหรอก็ตัวนี้ก็ไขไขไขเนี่ยไขเนี่ย
ใช้อะไรไข
ก็ใช้เทียนไง
เปลี่ยนอะไรอ่ะ
เทียนไขไง อืมนะข้างล่างอยู่ไหน
เอ้า อ่ะเดี๋ยวพี่ดูของผมดีกว่ามามาผมไม่เล่นกับพี่แล้วมาเดี๋ยวพี่ดูทีมงานขอเครื่องตัดหน่อย
อืม เออ เนี่ยอันนี้จบทุกงานนะเว้ยเนี่ยแบงค์
นี่เป็นไงให้ดูก่อนให้พี่จะพิจารณาก่อน
โอ้ เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยแดงแจ๋เลยอะ
ก่อนพี่จะเปลี่ยนใบได้ผมถามพี่หนึ่งเรื่องเปลี่ยนใบใช่ไหม
ครับ
ถ้าเทียนไม่อยู่เปลี่ยนไม่ได้
เปลี่ยนไม่ได้
นี่ของผมไม่มือนี่เปลี่ยนได้ดูนี่
เทียนมันไปเข้าพรรษาแล้วเทียนมันไปเข้าพรรษาแล้ว
เปลี่ยนได้ดูนี่ นี่เปลี่ยนใบดึงออก
อืม
ใส่เข้าไป
เปลี่ยนไปง่าย
นี่ยังไง
เฮ้ยแต่ของพี่ก็เปลี่ยนใบก็ตัดไม้ตัดอะไรได้นะตัดเหล็กก็ยังได้เลย
อันนั้นมันเป็นพี่แล้วพี่ตัดกระเบื้องพี่ก็ใช้เฉพาะเครื่องตัดกระเบื้องสิพี่จะไปใช้อะไรหลายอย่างแบบใบเพื่อตัดเปลี่ยนอะไรเงี้ยมันผมว่ามันไม่เหมาะใช้เครื่องตัดก็เครื่องตัดไปเลยเนี่ยอย่างเครื่องตัดเนี่ยเวลาตัดแต่ว่าพี่จะตัดขนาดขนาดเดียวกันสักสิบแผ่นเนี่ยมันมีใบบรรทัดด้วยวาง
อืม อืม อ่า
เวลาพี่ตัดทุกๆแผ่นเนี่ยพี่ทำไงลูกหมูอ่ะ
อ้าวมีดินสอมีไม้บรรทัดพี่ขีดปึ๊ดก็ตัดตามเส้นเลย
โอ้โห หลายอย่างอีก
จบง่าย
หลายอย่างกว่าจะวัดกว่าจะตัดผมนี่วางรูดวางรูดวางวางวางรูดรูดรูดวางรูดวางรูดแม่นยำด้วยไม่มีเบี้ยวด้วย
อืม อันนี้วัดยังไงอ่ะ
นี่ไงมีไม้บรรทัดนี่ไงนี่ไม้บรรทัดนี่บอกทุกอย่างเลยเห็นไหมนี่
อืม อ๋อ
นี่
อืม
พี่โอ๊ตพี่แบงค์หัวหน้าบอกให้คุยกันเรื่องราคาด้วยพี่
เออคุยเรื่องราคาเขาทักมาแล้ว
ของพี่เนี่ยราคาหลักร้อยนะ
หลักร้อย
อืม
นี่ก็ไม่แพงก็ต่างกันไม่เท่าไหร่แต่ความแม่นยำสูงกว่า
อืม ของพี่พกพานะดูนะพกพาง่ายๆเนี่ยถ้าเมื่อยมือนะก็นี่ไง
กล้ามขึ้นไหม
อ้าวไม่มีพี่ก้าว
แล้วเวลาเดินไปเป็นไงแบบนี้เป็นไงความรู้สึก
อืม อ่ะก็สะดวกสบายไง
เขามองเป็นไง
เอาแล้วแต่คนมองอืมสะดวกพี่ไง
นี่เดี๋ยวดูของผมนี่เวลาทีมงานทีมงานขอกระเป๋าหน่อย
มีกระเป๋าด้วยเหรอรุ่นเนี้ย
นั่นแน่แน่แน่ไปอยู่ไหนมานี่เป็นไงกระเป๋าพกพาสะดวกถือเก้ถือเก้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 
อืม อืม
ถือหรูถือสวยกว่าเยอะไปไหนก็เป็นมืออาชีพถือเป็นนัมเบลเลยมันไม่ใช่ ไง
อืม
ไงไง
งั้นพี่ขอยืมได้ไหมล่ะ
คุณผู้ชมครับการเลือกใช้อุปกรณ์ในการตัดกระเบื้องควรเลือกใช้อุปกรณ์ให้เหมาะสมกับงานนะครับ
เดี๋ยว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 สุดแล้วให้พี่ยืมไหมเนี่ย
อะไรกำลังหล่อเลยเนี่ย
อืมเนี่ยจะยืมไปใช้งานเนี่ย
ได้ได้ยืมได้แต่ใบไม่ให้นะ
อืม อ้าวขี้เหนียวจังเลยวะอืมงั้นงั้นแลกกับเครื่องเครื่องตัดได้ไหม
มาหาซื้อได้ ไม่เอาไม่ไม่เอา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 
ใบตัดอ่ะ ขอหน่อยเถอะ
ไม่เอาอยากรออย่างนี้
อืม อืมนิดเดียวนะ
ไม่เอา
อืม พบกับพวกเราช่างพี่โอ๊ตช่างแบงค์ได้ทางพ่อบ้านโอเคชาแนล
อย่าลืมสับตะไคร้สับตะไบซับตะไคร้
ถูกแล้ว
และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับบ๊ายบาย